น้ำหนักลดลงเกือบ10 โลครับ
โอ้
ออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ทานอาหาร
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผ่านมาก็ อาจจะทานเยอะไปหน่อย น้ำหนักลดลงเกือบ10 โลครับ
โอ้ อันนี้เยอะมากเลยพี่เป๊กทำอะไรมา
ดู firm เลยพี่เป๊กตอนนี้
เขาก็ ผมก็ ออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ทานอาหาร
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผ่านมาก็ อาจจะ ทานเยอะไปหน่อย
ออกหนักไหมครับ
แสดงว่าเรา
ออกหนักไหม
แล้วก็ออกหนักจริงจัง
ใช่ครับใช่ครับหนักแล้วก็ออกกำลังกายอย่างจริงจังนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นให้บึกอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราก็แค่แบบว่าให้มันพอดีพอดีอะไรเงี้ยนะครับ
10 กิโลนี่10กี่เดือน
คือตอนที่ไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดนะครับ ช่วงนั้นก็ ประมาณ 78
อ่า
78 79 แต่ว่าตอนนี้ก็ลดเหลือ 68
โอ้ ตอนนี้พึงพอใจกับ
เรารู้สึกว่าเรา firm พอใจตัวเองหรือยัง
ก็รู้สึกโอเคนะครับแต่ว่าพี่ๆเขาก็บอกว่า ห้ามไปกว่านี้แล้ว
ให้อยู่ไว้เท่านี้
จะเฉียว
ค่ะ
จริงๆอยากเพิ่มแบบเป็นกล้ามเป็นอะไรอย่างงี้ไหมคะ จะได้แบบเซ็กซี่เลย
โอ้เป็นกล้ามเหรอครับคงใช้เวลานานนะครับ แต่ว่าก็ พยายามรักษา ไม่ให้แบบว่ามีส่วนเกินอะไรมากไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แสดงว่าฟิตฟิตขนาดนี้นี่คือเตรียมกลับมารับอีเวนต์แน่นๆ ได้เจอนุชเยอะๆ แล้วใช่ไหมพี่เป๊ก
ก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสเจอแฟนๆเป็นครั้งแรกในรอบแบบ
หลาย
นานมาก
หลายปีมาก
2 ปี
2-3 ปีจากอีเวนต์นะครับก็รู้สึก ประหม่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็
เออแต่ว่าแฟนๆก็แบบเหนียวแน่นมาต้อนรับแบบเยอะมาก
ใช่ครับก็
อยากบอกอะไรพวกเขาไหมคะคิดถึงไหมคะ
ก็จริงๆคิดถึงนะครับ แต่ว่าก็ด้วย สถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีในตอนเนี้ยแล้วก็มันก็เลยทำให้เราต้องแบบว่า ห่างกันออกไปใช่ไหมครับ แต่ว่า งานอีเวนต์แบบนี้มันก็ตอนแรกประหม่ามากว่าแบบ คนจะแบบมาไหม
ค่ะ
หาเราไหม แล้วก็จะแบบ คิดถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็
ได้เห็นแบบนี้แล้ว
ได้เห็นแบบนี้แล้วก็
บรรยากาศยังเหมือนเดิม
ใจฟู
อะไร